กอดงามๆนี่สิได้บ่ดิ
โอ้ระดับเจ้าเป็นจังสิบ่ได้อันดิ
อ้าว ได้สวย
ระวังแมงมุมมันกัดนี่ กัดปลาตาย
ได้สวยเลย โอ้แจ่มเลยตัวนี้
มันอยู่จุ่มกับได้โชคที่บ้าน
อย่างแจ่มเลยน้องนี่
เอาบ่ได้ซัง
ฟังลูฟี่
มามามา กรอบด้วยฟอร์ดตัวนี้ อ๋อฟอร์ดงามๆเลยแต่ว่า
แบงแบง โอ้มันเลิกเอบ่ได้เด้อมือนี่นะ อยู่
ยกลึกๆ เห็ดมันเห็ดมัน
ใช่ใช่ไหม
ดีโอ้งาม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 ตัวนี้
แจมแจมแจม
แจ่มแจ่ม ห่วย แล้วฝีมือได้เนี่ย
ฝีมือ
ฝีมือล้วนๆอ่า
โอ้ขี้มือได้มีแต่ฝีเลยล้วนเนี่ย
อ่าอันนี้ก็ สหาย
สหายเก่า
สหายเก่าบุญรอดเนาะ <laughs> ซื้อบุญรอดเหรอ
แม่ละ ยกเลิกวงการนี้มาโดนนานมือนี้ มือเก่ามาใหม่
อ่า
เป็นคนใหม่เลยแบบนี้
เออ
โอ้โหหาเลยแบบนี้นะหากกูได้มูได้ซิปแล้วตัวได้ตัวหนึ่ง
เออ
อุกใจเลย <laughs> คิดว่าสิเสียเที่ยวแล้วสะดอก
เออ ที่ทอดมาสั่นเพิ่นไปอยู่ต่างประเทศมาหลายปีแล้ว
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขามาสู้กันอีกบาทหนึ่งเดี๋ยวมาสู้กันอีกบาทหนึ่ง
เออ
อันนี้นี่ real life นะ real life โปเกมอนได้นะ
อืม
หาโปเกมอนของแท้ได้อันนี้
อืม คนสหายทอมมี่
โบแมนโปเกมอนโก้นะ
ได้ระบบปากนะนั่นน่ะซุ่มผู้เดียวแล้วนั่นน่ะ
ซุ่มซุ่ม
ได้มกหนึ่งแล้วว่าซะ เมื่อกี้หุ่นถงบักใหญ่เอาถงมาใส่เอา นะบรรยากาศเนาะโอ้บรรยากาศดีสุด
แมนอากาศโคตรดีเลยมันนี่นะยอมรับเลย
มูหูเมื่อยเลยเนี่ยซ่อนแบบนี้ ดอกนี้เนาะ แหล่ง หลักหาสิบสองเลยโอ้เกตหน้างามๆเลยเกตหน้าใหญ่ๆเลย แจมแจมป่านดอกนี้ งามเติบ เก่งพร้อมได้นี่ โอ้ยตัวนี้ เกตหน้า คักหลาย สีเนาะดีงาม ยังบ่ทอดเท่านะ ใส่ของสหายทอมมี่เด้เห็นดู ตั้งกล้องตั้งกล้อง เดี๋ยวโอ้เพิ่นก็ได้หลายได้อ
ตุลาพันกีบ
จากจากนาเราทงปงมาฮอดราคาสิบสองมาขายตัวห้าพันนี่วะขาย เอาให้เขาล่าจะถือขายห้าพันเลยนะ
หักแพงหักแพงห้าห้าพันกีบ
โอ้ ล่าสักว่า
ราคาเขาเปียกอยู่นี่
ค่าเขาเปียกเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวดิ ถ้วยซาวพันขายยักโตอยู่ในข้าวเปียกถ้วยหนึ่งหมดนี่